ครับผมนายอนุสรณ์ลีครับเป็นประธานชมรมกีฬาฟันดาบสากลมอหาดใหญ่ครับก็ทีนี้เรา ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่าดาบของกีฬาของเราไอ้ชมรมเราเนี่ยมีดาบประเภทอะไรบ้าง อ่านี่ก็ประเภทแรกนะครับ นี่ก็คือฟอยล์ซึ่งทั้งสามชนิดเนี่ยจะมีกฎการเล่นที่แตกต่างกันครับผม เรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงครับที่ดูที่ตัวดาบ อันนี้คือฟอยล์นะครับ จะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็อันนี้คือเอเป้เห็นไหมครับ โอเค แล้วก็โป่งอะไรมันจะต่างกัน โอเค หรือแม้แต่ใบใบดาบ ใครสนใจก็กิจกรรมครับ ก็จะมีเล่นด้วยกันทุกสัปดาห์ครับ จะมีเพื่อนๆหรือว่ามีน้องๆมาเล่นกับเราด้วยเป็นทีมเยาวชน แล้วก็ถ้าเกิดแบบ จะมีช่วงหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราคัดตัวผ่านเนี่ยก็จะได้ไปเล่นกีฬามหาลัย แต่ว่าโชคร้ายที่ปีปีปีถัดไปเนี่ยติดโควิดก็ไม่สามารถเล่นได้ครับ แต่ว่าระหว่างนั้นเราก็จะมีไปแข่งกรุงเทพก็จะเป็นเป็นงานโอเพ่นของมหาลัยต่างๆ หรือว่าที่เรากำลังคิดไว้ก็คือว่าเราจะไป ซึ่งชมรมนี้มีตั้งที่ปัตตานีด้วยครับ เราก็จะไปแข่งกับที่มอปัตตานีด้วยสำหรับคนที่สนใจเล่นนะครับ ก็ติดต่อได้เลยด้านล่างนี้เลยครับผม พวกเรารอคุณอยู่นะครับ
กูยัง